การพัฒนาภาคพื้นเกษตรกรรมในปัจจุบันนี้ หลายหน่วยงานได้เล็งเห็นแล้วถึงการพัฒนาจากรุ่นเยาวชน ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้และกำลังศึกษานั้น เป็นสิ่งที่จะผลักดันให้เกิดการกระตุ้น การขับเคลื่อนความเจริญก้าวหน้าของภาคเกษตรกรรมไทยได้ดียิ่งขึ้น และสำนักงานกรรมการอาชีวศึกษา ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ดำเนินการร่วมมือในโครงการเกษตรรุ่นใหม่นี้ ให้เห็นผลเป็นรูปร่างอย่างชัดเจน
ด้วยความห่วงใยตรงนี้สำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมก็ได้ให้สาระสำคัญว่าเกษตรนั้นเนี่ยมันจะต้องมีที่ทำกินก็เลยได้เกิดความคิดว่าถ้าหากว่าเราผลิตนักเรียนแล้วเนี่ยมีที่ทำกินให้เขาส่วนหนึ่งแล้วเข้ากระบวนการเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบวกกับในเรื่องเงินทุนที่ทางธกสให้มา บวกกับความร่วมมือที่ครบวงจรและก็บูรณาการก็คิดว่าความเข้มแข็งของเกษตรไทยเนี่ยจะมีมากขึ้นนั่นก็คือทิศทางหลักในหลักสูตรระดับปวช ปวสนั้นเนี่ยมันมันเป็นหลักสูตรระยะยาวตรงนี้ต้องใช้เวลาเรียนซึ่ง ในส่วนนั้นเนี่ยคำว่าเกษตรเนี่ย เราก็คิดถึงไม่ได้ขุดดินทำแปลงผักแปลง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเดียวไม่ใช่มันเทคโนโลยีเข้าไป ภาษาเขาก็ต้องมีความรู้เพราะว่าอีกห้าปีข้างหน้าโลกของการอาชีพเนี่ยมันจะต้องไปสู่สังคมอาเซียนในเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาคนของเราให้มีศักยภาพเพียงพอในด้านทักษะ ด้านเทคโนโลยีในด้านวิชาการในด้านภาษาเพราะฉะนั้นการร่ำเรียนเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต่อยอดในส่วนของมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการชีวศึกษาในอนาคตเพราะว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเรียนเชิงวิชาการแต่ว่าของทางสายปวช ปวสเรียนทางด้านสายปฏิบัติหรือสายเทคโนโลยีความชำนิชำนาญในการทำมีมากขึ้นความแตกต่างของหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยก็มันเป็นการแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆเราต้องออกแบบหลักสูตรค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ดูซิว่าเกษตรกรของเรามีมีปัญหาในส่วนไหนก็จะจัดหลักสูตรตรงนั้นเข้าไปแก้เพื่อปรับทิศทางหรือว่าพัฒนาของเขาเฉพาะเรื่องให้สามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างครบวงจรเกษตรรุ่นใหม่ถ้าหากว่าเป็นนาข้าวหรือถ้าหากว่าเป็นแปลงยางมันต้องคิดถึงว่าในผลผลิตหนึ่งไร่จะมีวิธีการอย่างไงที่ให้ได้ผลผลิตสูงกว่ามูลค่ามากกว่าในขณะเดียวกัน เวลาแปรรูปตรงนี้เกษตรกรรุ่นเก่าถ้าทำสวนยางก็ขายน้ำยางแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันก็ต้องแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าขณะเดียวกันก็ต่อยอดทางนวัตกรรมออกมาเป็นสินค้าที่สำเร็จอย่างไรก็ตามผมในฐานะที่รับผิดชอบในส่วนของการศึกษาทางสายอาชีพเนี่ยทุกสาขาช่างหรือสาขาเกษตรผู้เรียนเนี่ยน้อยลงโดยค่านิยมของผู้ปกครองคิดว่าเรียนสายปริญญาเนี่ยไม่เหนื่อยและจบปริญญาแต่ว่าในขณะที่ตลาดแรงงานวันนี้เนี่ยเราต้องการตลาดแรงงานในสายปฏิบัติหรือสายปวส ปวช หรือถ้าปริญญาตรีก็ปริญญาตรีในสายเทคโนโลยีซึ่งเราขาดมาก เราก็พยายามรณรงค์ในการเปลี่ยนค่านิยมของการเรียนวิชาชีพยุคใหม่แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากว่ากำลังคนของเราในสายอาชีพมากๆเนี่ย มูลค่าเพิ่มของเศรษฐกิจไทยมันต้องเติบโตมากกว่านี้